อายุอสงไขยนั้นก็น้อยถอยเลื่อนลงมาตราบเท่าอยู่แสนโกฏปี แต่ก็ยังเยอะนะแสนโกฏปี มนุษย์ทั้งหลายก็มีความประมาทขึ้นทุกที อายุมนุษย์ทั้งหลายก็น้อยถอยลงมาถอยลงมาตราบเท่าตั้งอยู่ แปดหมื่น ปีเป็นอายุไขในการครั้งนั้นอ๋อ ถอยลงมานะจากอสงไขยปีถอยลงถอยลงจนกระทั่งมาถึง แปดหมื่น ปี ครั้งนั้นชาวชมพูทวีปที่เราอาศัยอยู่บัดนี้ก็จะ ราบรื่นเสมอสมานปานประหนึ่งหน้ากลอง คือโลกของเราเนี่ย ในยุคที่มนุษย์อายุไขถอยลงมา แปดหมื่น เนี่ยท่านบอก พื้นแผ่นดินมันจะเรียบราบมองเป็นเหมือน หน้ากลองอย่างนั้นนะ ที่ว่าราบเป็นหน้ากลอง แต่คงไม่ใช่เหมือนทะเลทรายนะก็คงจะเป็นพื้นราบจะเรียกว่าคล้ายๆสนามหญ้าประมาณนี้นะสนามกอล์ฟสนามหญ้ามองแล้วมันโอ้โห หรือมองเป็นเหมือน พื้นเรามองพื้นทะเลมันสุดลูกหูลูกตาแต่มองว่าท่านนึกภาพกลับกันว่าพื้นทะเลนั้นมันคือพื้นดินอย่างนั้นนะมองเห็นโอ้สุดลูกหูลูกตาไปเลย ทั้งบ้านช่องชนบทราชธานีน้อยใหญ่ก็มั่งคั่งไปด้วยเศรษฐีคหบดี คือโอ้โหไปที่ไหนก็มี พื้นแผ่นดินสวยสดงดงาม ก็มีแต่คนรวยๆมีแต่ เศรษฐีคหบดีมาเกิดกัน สัพพะจะมีไพบูลย์ทุกสิ่งทุกประการในครั้งในการครั้งนั้นองค์พระชิพระพิชิตมารสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระเมตไตรก็ลงมาตรัสรู้ในโลกนี้เห็นไหม พระเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเมตไตรยะหรือเรียกเรียกกันในประเทศไทยว่าพระศรีอริยเมตไตรนั่นไง นะแต่ว่าในนี้ท่านใช้คำว่าพระเมตไตรมาพระเมตไตรยะ ก็จะลงมาตรัสรู้ในช่วงอายุขัยมนุษย์ลงมาถึงตอน แปดหมื่น ปีอันนี้ท่าน พระมหากัสสปะท่านบอกกล่าวก่อนที่ท่านจะจะเรียกว่าปิดถ้ำนะ พระเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วจึงเทศนาพระธรรมจักรโปรดเวไนยสัตว์ให้สำเร็จมรรคและผลเป็นอันมาก อันนี้ตัดตอนมาเลยเราไม่ได้ไปเจาะลึกเรื่องราวของพระศรีเมตไตร พระองค์จะเสด็จมาสู่ที่อันมีบริษัทแห่ ล้อม แห่ห้อมล้อมพระองค์มามีปริมณฑลสิบสองโยชน์ องค์พระเมตไตรนั้นจะเอาพระหัตถ์เบื้องขวาซ้อนเอาซากศพของอาตมาขึ้นชูไว้ บนฝ่าพระหัตถ์นี่ท่านบอกว่าอนาคตจะเรียกว่าเป็นเหมือนการพยากรณ์ไว้ด้วยก็ได้ ว่าเนี่ยต่อไปนี้ต่อไปนะอนาคต เอ่อ เอ่อเนี่ยประเทศบริเวณเนี่ยมันจะราบเรียบ นั่นแสดงว่าภูเขานั้นหรือว่าแผ่นดินเนี่ยมันจะงอกขึ้น ท่านก็บอกว่างอกขึ้นกี่โยชน์กี่โยชน์ก็ว่ากันไปภูเขาตีนไก่ของท่านเนี่ยหรือว่า ศพของพระมหากัสสปะนั้นก็จะอยู่ใต้ใต้แผ่นดินนั้นอีกทีหนึ่งแผ่นดินที่ราบเรียบเนี่ยนะ คราวนี้พระเสรีเมตไตรเดินมาถึงบริเวณนั้นพร้อมกับ พระภิกษุ บริวารของท่านประมาณสิบสองโยชน์เนี่ย ท่านก็จะเอาพระหัตถ์เบื้องขวาซ้อนเอาซากศพก็คือยื่นพระหัตถ์ไป เหมือน ศพหรือว่าสรีระของพระมหากัสสปะนั้นก็จะขึ้นมาอยู่บนพระหัตถ์บนพระบนพระหัตถ์ของพระเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า